สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาเจอกับครูแป้นนะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์ครั้งที่ 11 แล้วนะคะ วันนี้เนื้อหาจะมีความสำคัญอย่างไร มีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ สำหรับการดูแลสุขภาพก็ยังเหมือนเดิมนะคะ ลูกขอฝากเอาไว้นะคะ ดูอย่าลืมนะคะ เว้นระยะห่างนะคะ แล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพให้ดีนะคะ เราน่าจะได้ฉีดวัคซีนกันเร็วๆนี้นะคะ เตรียมตัว ต้อนรับการเปิดเทอมนะคะ เปิดเรียนนะคะ น่าจะเป็นปีการศึกษาหน้านะคะ แต่ว่าความชัดเจนอย่างไรค่อยว่ากันอีกทีนึงนะคะ วันนี้เราไปดูสิ่งที่เราจะเรียนรู้กันนะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ เนื้อหาสำหรับวันนี้นะคะ ที่เราจะเรียนรู้กันนะคะ ก็คือหน่วยที่ 7 นะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับดวงอาทิตย์นะคะ กับชีวิต ในหน่วยนี้นะคะ เราจะเรียนกันวันนี้ก็คือ เรื่องความสำคัญของดวงอาทิตย์นะคะ วิชาก็วิชาเดิมนะคะ วิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ของสายชั้นป.3 นะคะ ครูสอนคนเดิมนางสาวเสาวลักษณ์ ทองเกียวนะคะ หรือชื่อเล่นว่าครูแป้นนะคะ ตัวชี้วัดนะคะ เรามาดูตัวชี้วัดของหน่วยที่ 7 นะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ตัวชี้วัดของหน่วยนี้นะคะ อันแรกเขาบอกว่านะคะ อธิบายแบบรูปเส้นทางการขึ้นและการตกของดวงอาทิตย์นะคะ โดยใช้หลักฐานเชิงประจักษ์ หลักฐานเชิงประจักษ์ในที่นี้นะคะ อาจจะน้องเห็นมาด้วยตัวเองนะคะ การสังเกตบริเวณที่บ้านนะคะ หรือว่าการไปเที่ยวต่างๆ เพื่อเห็นความชัดเจน หรือแม้กระทั่งการดูวิดีโอนะคะ เหล่านี้เป็นสิ่งที่เรียกว่าหลักฐานเชิงประจักษ์นะคะ ถัดมานะคะเขาบอกว่านะคะ สิ่งที่น้องต้องบอกได้ก็คืออธิบายสาเหตุนะคะ การเกิดปรากฏการณ์ขึ้น และตกดวงอาทิตย์นะคะ ของดวงอาทิตย์ได้นะคะ การเกิดกลางวันกลางคืน การกำหนดทิศนะคะ โดยใช้แบบจำลองนะคะ อาจจะเป็นแบบจำลองจากวิดีโอนะคะ หรือว่าเราออกแบบจำลองเป็นชิ้นงานขึ้นมานะคะ และตัวชี้วัดสุดท้ายนะคะ ของหน่วยที่ 7 เขาบอกว่าให้ตระหนักถึงความสำคัญของดวงอาทิตย์นะคะ โดยบรรยายประโยชน์ของดวงอาทิตย์ต่อสิ่งมีชีวิต การที่น้องจะตระหนักได้นะคะ น้องต้องเห็นความสำคัญและเห็นคุณค่าของมันนะคะ เมื่อน้องเห็นความสำคัญเห็นคุณค่า น้องจึงเกิดความตระหนักได้ว่ามันมีประโยชน์อย่างไรบ้างนะคะ ต่อสิ่งมีชีวิตบนโลกมนุษย์ของเรานะคะ แม้กระทั่งสัตว์และก็มนุษย์ต่างๆนะคะ ทีนี้เราจะไปดูเนื้อหากันต่อนะคะ เรามาดูการคุยสนทนากันนะคะของเด็กนักเรียนนะคะ นักเรียนผู้หญิงบอกว่าดวงอาทิตย์มีความสำคัญต่อเราอย่างไร นี่เป็นสิ่งที่เราจะเรียนรู้กันนะคะ สิ่งที่เด็กผู้หญิงถาม ต่อไปเด็กผู้ชายบอกว่าแล้วปรากฏการณ์ของดวงอาทิตย์บนโลกมีอะไรบ้างนะ สิ่งนี้เราจะเรียนในครั้งถัดไปนะคะ เป็นครั้งที่ 12 นะคะ เรามาดูอันแรกก่อนว่าดวงอาทิตย์มีความสำคัญ ต่อโลกของเราอย่างไรนะคะ ความสำคัญของดวงอาทิตย์นะคะ เขาบอกว่านะคะดวงอาทิตย์เป็นดาวฤกษ์นะคะที่มีขนาดใหญ่นะคะ และเป็นศูนย์กลางของระบบสุริยะเป็นศูนย์กลางเลยนะคะ อยู่ตรงกลาง ดวงอาทิตย์นะคะ เป็นแหล่งพลังงานที่สำคัญของโลกเราเลยนะคะ โดยให้พลังงานความร้อนและพลังงานแสงนะคะ ที่มีประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตนะคะจำเป็นมากอย่างไรเราไปดูเนื้อหากันนะคะลูก เขาบอกว่าอันแรกนะคะ ดวงอาทิตย์ให้พลังงานแสงที่มีประโยชน์ต่อสิ่งมีชีวิต เช่นอะไรบ้างนะคะ เรามาดูกันนะคะ แสงของดวงอาทิตย์นะคะทำให้เกิดช่วงเวลากลางวันเห็นไหมทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆนะคะ มีกลางวันแล้วก็กลางคืนเกิดขึ้นแล้วนะคะ ทีนี้แสงของดวงอาทิตย์นะคะ เรานำมาใช้ผลิตกระแสไฟฟ้านะคะ โดยอาศัยเซลล์สุริยะในการเปลี่ยนพลังงานแสงของดวงอาทิตย์นะคะ ให้เป็นพลังงานไฟฟ้าได้นะคะ เราเรียนกันไปแล้วใช่ไหมคะ ในหน่วยที่ 6หลักการทำงานของ เซลล์สุริยะนะคะ หรือว่าโซลาร์เซลล์นะคะ เห็นไหมในฟาร์มนะคะ แสงของดวงอาทิตย์ทำให้มนุษย์และสัตว์มองเห็นสิ่งต่างๆ รอบตัวในเวลากลางวันนะคะนี่ลักษณะของการใช้งานที่เป็นประโยชน์ในเบื้องต้นนะคะ การมองเห็นเนี่ยเป็นอะไรที่เบื้องต้นมากตื่นเช้าเราก็ต้องใช้สายตาในการมองเห็นสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือสัตว์นะคะต้องอาศัยแสงสว่างในการมองเห็นนะคะ ต่อไปพืชใช้ทำอะไร พืชใช้ในพลังงานของแสงอาทิตย์ในกระบวนการสร้างอาหารของพืช กระบวนการนี้สำคัญมากๆเลยนะคะลูก การที่พืช สังเคราะห์แสงนะคะ หรือสร้างอาหารนะคะเขาใช้คลอโรฟิลล์สารสีเขียวสังเคราะห์แสงตรงนี้นะคะ เพื่อจะได้อาหารในการเจริญเติบโตของเขา แต่ผลพลอยได้นะลูกผลข้างเคียงเราเรียนรู้กันมาแล้วใช่ไหมเรื่องอากาศ นะคะ ในหน่วยที่5นะคะ อากาศรอบตัวว่าผลพลอยได้ที่สำคัญมากนะคะทำให้สิ่งมีชีวิตต่างๆ อยู่บนโลกใบนี้ได้ก็คือ ออกซิเจนนะคะ ผลพลอยได้จากกระบวนการสร้างอาหารของพืชออกซิเจน แล้วก็ไอน้ำนะคะ ยิ่งตัวเจ้าออกซิเจนนี้ขาดไม่ได้เลยนะคะ ทั้งมนุษย์และก็สัตว์นะคะ รวมถึงพืชต่างๆนะคะ ถัดไปนะคะ อันนี้ก็สำคัญนะคะเราจะเห็นสังเกตว่ามันมีความชุ่มชื้นนะคะมีความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาตินะคะมันเนื่องมาจากดวงอาทิตย์เช่นกันนะคะที่มันเกิดความชุ่มชื้นความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติตรงนี้ได้นะคะเรามาดูกันนะคะเขาบอกว่าดวงอาทิตย์ให้พลังงานความร้อนที่มีประโยชน์ต่อสิ่งมีชีวิตนะคะ ความร้อนจากดวงอาทิตย์นะคะทำให้เกิดการหมุนเวียนของน้ำในธรรมชาตินะคะเพราะความร้อน ของดวงอาทิตย์ทำให้น้ำมันระเหยขึ้นไปนะคะขึ้นไปบนท้องฟ้านะคะขึ้นไปสูงๆนะคะ กลายเป็นไอแล้วก็ไปควบแน่นกลายเป็นก้อนเมฆนะคะแล้วก็กลั่นตัวตกลงมาเป็นฝนนะคะเราไปดูถึงวัฏจักรน้ำกันนะคะว่ามีความสำคัญอย่างไรมีกระบวนการอย่างไรนะคะ วัฏจักรน้ำนะคะ เห็นไหมคะน้ำนี่เริ่มจะกลายเป็นไอนะคะเพราะโดนพระอาทิตย์ส่องลงมานะคะก็เกิดมีความร้อนนะคะน้ำก็จะระเหยกลายเป็นไอลอยขึ้นไปนะคะในอากาศสูงๆขึ้นไปนะคะ แล้วก็ไปกลายเป็นเมฆสีขาวๆนะคะ เมื่อเมฆหลายๆก้อนมันรวมตัวกันมันจะควบแน่นนะคะ ควบแน่นก็กลายเป็นเมฆฝนเมฆฝนก็คือจะมีสีดำๆอ่ะสีน้ำเงินเข้มๆออกดำๆนะคะ พวกนี้มันจะกลั่นตัวตกลงมาเป็นฝนนะคะแล้วก็หมุนเวียนแบบนี้เห็นไหมตกลงมา ทำให้พืชพันธุ์ธรรมชาติอุดมสมบูรณ์นะคะดอกไม้ แล้วก็ลงสู่แหล่งน้ำคนได้ใช้อุปโภคบริโภคนะคะ ใช้ในการดำรงชีวิตนะคะเห็นไหมมีอากาศมี เป็นต้นกำเนิดของอากาศเป็นต้นกำเนิดของน้ำนะคะนี่คือดวงอาทิตย์นะคะ อาหารก็เช่นกันนะคะเพราะมีน้ำมีฝนก็จะได้อาหารขึ้นมานะคะ ทีนี้นะคะเรามาดูถัดไปนะคะว่ามันมีความสำคัญอย่างไรอีกนะคะ ดวงอาทิตย์นะคะ มีความร้อนจากดวงอาทิตย์ทำให้อากาศในบริเวณต่างๆนั้นมีอุณหภูมิอบอุ่นนะคะอย่างเช่นที่ประเทศที่มีอากาศหนาวนะคะเขาจำเป็นต้องอาศัยแสงอาทิตย์นะคะเพื่อให้ความอบอุ่นของจากร่าง ให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายนะคะเพราะว่ามันมีหิมะตกนะคะวันไหนที่อากาศดีๆเขาจะไปตากแดดกันอาบแดดกันนะคะเห็นฝรั่งนะคะจะชอบอาบแดดกันนะคะเพื่อให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายนะคะทีนี้มาดูนะคะเราเห็นว่ามีปลาอยู่ใช่ไหมคะแล้วก็มีตั้งอยู่กลางแจ้งด้วยนะคะตรงนี้เขาบอกว่านะคะความร้อนจากดวงอาทิตย์นะคะช่วยให้รักษาสภาพนะคะของอาหารนะคะ ให้แห้งแล้วก็เก็บได้นานมนุษย์จึงใช้วิธีนี้นะคะในการถนอมอาหารมันเป็นการฆ่าเชื้อโรคนะคะแล้วก็ยืดระยะเวลาการเก็บรักษาอาหารนะคะหรือการถนอมนั่นแหละค่ะ ทำให้เราสามารถเก็บอาหารไว้กินได้นานนะคะในช่วงฤดูหนาวหรือว่าในช่วงฤดูฝนต่างๆนะคะเราก็สะสมอาหารเอาไว้แล้วมาตากแดดนะคะเพื่อเก็บรักษาให้เราบริโภคได้นานยิ่งขึ้นนะคะ เรามาดูถึง ความสำคัญ ของประโยชน์ผ่านไปแล้วนะคะ ต่อไปเป็นความสำคัญเหมือนกัน เป็นความสำคัญที่เกี่ยวกับโทษนะคะ นอกจากแหล่งพลังงานนะคะ เป็นแหล่งพลังงานความร้อนพลังงานแสงจากดวงอาทิตย์นะคะ มันก็ยังมีโทษได้นะคะ อย่างเช่นนะคะ อันแรกนะคะเขาบอกว่าแสงจากดวงอาทิตย์นะคะ มีความสว่างมากนะคะ เราจึงไม่ควรมอง ดวงอาทิตย์โดยตรงนะคะ เป็นอันตรายต่อสายตานะคะ ต้องใส่แว่นกันแดดนะคะ ตรงนี้นะคะ ต่อไปอันที่สองนะคะเขาบอกว่าแสงของดวงอาทิตย์นะคะ มีรังสีอัลตราไวโอเลตนะคะ เมื่อได้รับแสงแดดเป็นเวลานานนะคะ อาจทำให้เกิดอันตรายต่อผิวหนังได้นะคะ เช่นเป็นมะเร็งผิวหนังนะคะ ฝรั่งเขาจะเป็นกันเยอะนะคะ เป็นโรคมะเร็งผิวหนัง เพราะว่ามีผิวขาวนะคะ จะดูดซับแสง ของดวงอาทิตย์ได้เยอะนะคะ รังสีอัลตราไวโอเลตนะคะ ยิ่งตอนเที่ยงเที่ยงหรือช่วงบ่ายๆนี้ห้ามเด็ดขาดนะคะ ไปยืนกลางแจ้งนะคะไปยืนรับแสง เข้มข้นมากนะคะ ของรังสีอัลตราไวโอเลตนะคะ เพราะฉะนั้นต้องพยายามหลีกเลี่ยงนะคะ หรือทาครีมกันแดดนะคะ ต่อมานะคะเขาบอกว่านะคะ ความร้อนจากดวงอาทิตย์นะคะ อาจทำให้อากาศในบริเวณนะคะ บน พื้นที่นะคะ มีอุณหภูมิสูงนะคะ ก็ส่งผลให้อุณหภูมิของร่างกายของมนุษย์หรือสัตว์นะคะ ขาดน้ำเป็นอันตรายต่อชีวิตได้นะคะ ก็คือบางพื้นที่ที่มันมีอุณหภูมิสูงนะคะ อย่างเช่นบริเวณทะเลทรายใช่ไหมคะ มนุษย์หรือว่าสัตว์ที่เดินผ่านทะเลทรายเนี่ย จะเกิดการสูญเสียน้ำอย่างมากนะคะ กลายเป็นเหื่อบ้าง เกิดความกระหายน้ำนะคะ เนื่องจากความร้อนจากดวงอาทิตย์แผดเผาลงมานะคะ ก็จะเป็นอันตรายต่อร่างกายได้นะคะ ถึงขั้นเสียชีวิตได้นะคะ ถ้าขาดน้ำนานๆนะคะ หรือว่าโดนพระอาทิตย์เนี่ย ส่อง ผ่านร่างกายของเรานานๆนะคะ สำหรับเนื้อหาตรงนี้นะคะ เกี่ยวกับความสำคัญนะคะ ไม่ว่าความสำคัญนั้นจะเป็นประโยชน์หรือเป็นโทษนะคะสำหรับครั้งที่ 11 ก็มีเนื้อหาอยู่แค่นี้นะคะ วันนี้นะคะ ครูขอจบเนื้อหาครั้งที่ 11 นะคะ ที่เกี่ยวกับความสำคัญของดวงอาทิตย์นะคะ ทั้งสองด้านนะคะ คือประโยชน์และก็โทษนะคะ ไว้แค่นี้ก่อนนะคะสำหรับวันนี้จบเนื้อหาแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ